สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับ Open Box ช่วงนี้ก็มาถี่หน่อยนะคะ เพราะว่า ไปออกลูกออกหลานไว้เยอะ เพราะว่า ก็ทั้งเดินทางแล้วก็ไปได้จาก ที่ไม่ใช่ที่อเมริกาเองแล้วแต่สองอันนี้ก็คือจากช็อปที่อเมริกาที่ไปประจำนะคะ ก็มันก็จะมาถี่หน่อยช่วงนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะ เรื่อยๆไปเรื่อยๆ <laughs> ไป ขอของเขาไว้เยอะนู่นนี่นั่นนะคะ ก็ตามเดิมค่ะวันนี้ก็มี 2 ชิ้นนะคะ เพิ่งจะไปรับมาจากนิวแฮมเชียร์ก็ เหมือนกับเป็นกล่องสุ่มไปแล้ว เพราะว่าจำไม่ได้แล้วว่าข้างในนี้มีอะไรบ้าง ก็ จะรู้แค่คร่าวๆ แต่ว่าในรายละเอียดนี่คือจำไม่ได้ว่า มีกี่ชิ้นมีกี่อย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างกล่องนี้เนี่ยซื้อเอาไว้ตั้งแต่ก่อนไปสเปนก็คือเมื่อประมาณ 2 เดือนที่แล้ว ซื้อเสร็จปุ๊บ จำได้ว่ามีของที่อยากจะเอาไปใช้ที่สเปน แต่ว่ามันมาส่งไม่ทัน พอมันมาส่งไม่ทันก็โอเคก็ปล่อยจอยไป จนเราไปเที่ยวเรากลับมาอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยยังไม่ได้มีโอกาสที่จะไปรับกล่องนี้ จนเมื่อตอนที่เราได้ไอ้ Bolide on Wheel แล้วก็ถูกส่งไปที่นิวแฮมเชียร์เหมือนกัน ตอนที่เราจะไปรับไอ้ Bolide on Wheel เนี่ยก็ควรจะต้องได้กล่องนี้มาด้วย แต่ว่าเพื่อนที่เขารับของไว้ให้เขาลืมกล่องนี้ไว้ที่บ้านเขาเราก็เลยได้แต่ Bolide on Wheel มาแล้วเราก็ทำรีวิวไปแล้วทำเปิดกล่องไปแล้ว ก็คราวนี้ก็ได้อันนี้ไปส่ง แล้วก็เลยไปรับมาทีเดียวสองกล่องเลยนะคะ มันหน้าตาจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าอย่างที่เคยพูดไปนะคะว่า ถ้าของที่มันไม่ได้มีมูลค่าสูงมากๆ แบบเป็นหลัก20,000 30,000เหรียญอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะส่งแบบเป็น carrier ธรรมดา อาจจะเป็นพวก UPS เป็น FedEx แต่ว่าเป็นเหมือนกับเป็น overnight นะคะ แต่ถ้าของที่มีมูลค่ามากๆขึ้นไปหลาย ๆ หมื่นเหรียญก็จะเป็น Ferrari ที่เป็นone day ship ก็คือส่งเช้าแล้วก็ไปถึงบ่าย แล้วเราก็จะ request เขาได้ว่าให้ไปส่งในช่วงเวลาไหน วันไหนช่วงเวลาไหน แล้วก็เนี่ยค่ะก็คือจะได้ของมา เดี๋ยววันนี้เราจะเปิดกล่องนี้กล่องแรกกัน ซึ่งกล่องนี้เนี่ยก็ มีกระเป๋าอยู่เหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้เป็น quota bag แต่อันนี้คือพิเศษจริงๆ เพราะว่ามี special order อยู่ในนี้ด้วย แต่ว่าเอากล่องนี้ก่อนค่ะ เนาะมาเลย นี่นะคะ ไอ้ยะ แอบหนักอยู่จำได้ว่าน่าจะมีรองเท้า มีรองเท้าอยู่แต่ว่าจำไม่ได้ว่ากี่คู่ แล้วก็มีกระเป๋า non quota อยู่ใบหนึ่ง คือเจตนาอย่างที่บอกค่ะว่าการที่ไปซื้อของที่ได้กล่องนี้มาเนี่ย เพราะว่า อยากได้รองเท้าเพื่อจะเอาไปใส่ที่ ที่ไหนเนาะที่สเปน แล้วก็ ซื้อจำไม่ได้ว่ามีกี่กล่องนะมีห้ากล่องมาได้มาห้ากล่อง เราก็จะไม่รู้แล้วว่ากล่องไหนเป็นกล่องไหนเท่าที่รู้คือจะมีรองเท้าเนาะ น่าจะสองคู่ไหมไม่แน่ใจมีสองสอง 4แล้วก็5อันนี้น่าจะเป็นเสื้อไหมไม่แน่ใจลองกล่องนี้ก่อนคิดว่าน่าจะเป็นรองเท้านะคะอ่ะเดี๋ยวมาลองเปิดกัน ลองดูนะคะอ่ะเป็นรองเท้าจริงๆเพราะว่าตอนไปอะกะ อยากได้ผ้าใบไปใส่อันนี้ก็จะเป็นแบบเรียบๆนะคะแล้วก็ข้างหลังก็เป็นสีน้ำตาลนี่ อันนี้นะคะ ก็มาช้าไปแล้วก็ผ่านไปแล้ว2เดือนอาจจะต้องเอาไว้ใส่ไปทริปหน้าซึ่งก็จะอีกประมาณเดือนกว่าๆเราก็จะมีทริปอีก <coughs> ถ้าในระหว่างนี้ไม่มีทริปแทรกขึ้นมาที่ plan เอาไว้แล้วก็คือจะเป็นช่วง Thanksgiving ก็มีไปแล้วก็จะมีแวะไปรับของด้วยที่บรัสเซล นะคะหนึ่งเรียบร้อย อันนี้น่าจะเป็นเสื้อค่ะว่าน่าจะเป็นเสื้อแต่เสื้ออะไรจำไม่ได้ละอย่างที่บอกว่าเวลามี เสื้อยืดมาใหม่ของผู้ชาย ลายมันค่อนข้างจะเริ่มซ้ำแล้วว่าก็อาจจะเป็นสีใหม่อะไรอย่างนี้มั้งอันนี้ลายไหนเนี่ย อันนี้ลายนี้ เป็นสีใหม่ลายใหม่แล้วก็ ซื้อเก็บไว้หมดเลยอ่ะมันก็จะกลายเป็นเสื้อยืด เยอะมาก เก็บไว้ก่อน อันนี้ถ้าไซส์ M ก็ของ คุณสามี ถ้าไซส์ S ก็เป็นของ พี่อันนี้อันนั้นไซส์ M นะคะ มาดูอันนี้เราก็เปิดกันแบบเร็วๆ อันนี้น่าจะเป็นไซส์ S โอเคอันนี้ก็เป็นอันนี้พวกนี้ลายใหม่ละลายพวกนี้เป็นลายเข้ามาใหม่นี่ นะคะ คือแต่ละช็อปอะเสื้อผ้าเขาก็จะไม่ได้มาไม่เหมือนกันอยู่แล้วช็อปอเมริกาช็อปยุโรปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะ มีสีสันมีลวดลายที่แตกต่างกันไปแล้วแต่ของ buyer ช็อปนั้นทีนี้มาลุ้นกันว่ากล่องไหนจะเป็นกระเป๋าเนาะ ในนี้น่าจะมีรองเท้าอีกคู่หนึ่ง ลองเปิดอันนี้เลยไปกันแบบเร็วๆเลยค่ะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องลำไยพิลี้พิไลนะคะ ตึงๆอันนี้ก็เป็นอีกรองเท้า อันนี้คือกระเป๋าเก็บไปก่อนเก็บไปก่อน เก็บกระเป๋าไว้ก่อนนะคะกล่องเล็กอันนี้รองเท้านะถ้าจำไม่ผิดนี่ จุ๊บนี่ ใช่แล้วคือรองเท้าน่าจะเป็น orange โอเค นี่เป็น orange สีเทาโหนสีเทาหรือสีฟ้าสีฟ้าไม่ใช่สีเทา นะคะนี่มาแล้ว สีอะไรเนี่ย เทาเทาฟ้าฟ้าจำไม่ได้ว่าเรียกว่าสีอะไร นะคะแต่ก็อันนี้นี่ โอเคเดี๋ยวมาถึงไฮไลท์กันแล้ว นะคะ ต่อไปอีกหนึ่ง โอเคอันนี้เป็น non quota bag ที่เพิ่งได้มา สดๆร้อนๆนะคะ มาดูกันว่ามันคืออะไร มีหนึ่ง สอง แล้วก็สามชิ้นส่วนนี่ เดาได้ไหมเอ่ย อ่ะชิ้นส่วนแรก นี่ค่ะ เป็น Kelly to go เหมือนกระเป๋าตังค์เลยค่ะ ถามว่าเป็นสไตล์เราไหม คือจริงๆแล้วแทบจะไม่ใช่เลย แต่ก็โอเคมันน่ารักดี อ่ะ จุดที่มันน่ารักคืออะไร เดี๋ยวจะเปิดให้ดูอ่ะ อันนี้นะคะ เปิด เหมือน Kelly ธรรมดาทั่วไป แต่ว่าเป็นหนัง box ก็จะเป็นรอยง่ายหน่อย แต่ว่าอันนี้มันเป็น limited แพ้ limited เนาะตลอด นี่นะคะ นี่ข้างในก็เป็นกระเป๋าตังค์เห็นไหมนี่ มากับอันนี้ก็เป็นสองสาย อันนี้ก็สายปกติของเขาเนาะ นี่ อันยาวซุปทำยังไงวะทำไม่ค่อยเป็น โอเค นี่ประมาณนี้ค่ะ นี่ใส่มาก็อย่างนี้ นี่แต่ประมาณนี้เออน่ารักดีเนาะไปเที่ยวได้ โอเค แต่เราก็ไม่ได้ใส่ของพวกนี้ไหมมันไม่ได้ใส่กับโทรศัพท์ มันเป็นเหมือนกระเป๋าตังค์เหมือน wallet on chain อะไรพวกนี้แหละเนาะแต่ว่าที่ทำให้ใบนี้ special เลยก็คือแทนแทนเดี๋ยวเก็บเก็บเก็บกันจะทำจำถุงไม่ได้เดี๋ยวอันนี้อ่ะ รุ่นนี้เขาเรียกว่า Kelly to go Rock เพราะว่ามันมีสายอันนี้มา นี่แบบนี้อ่ะลองดู ซึ่งเรายังไม่เห็นใครใช้เนาะเราก็จะเห็นแต่คนใช้เป็น Kelly to go ธรรมดาที่เป็นหนังที่ไม่ใช่หนัง box แต่อันนี้เป็นหนัง box ก็น่ากลัวเหมือนกันเนาะพอโดนเล็บปุ๊บมันก็จะเป็นรอยอ่ะนี่ขาวๆไหมน่ารักไหมนี่แล้วมันก็ใช้นี่เป็นสบายกระจักกระแร้ได้ นี่ตัวนี้น่ารักอยู่นะน่ารักนะคะก็ต้องทำอย่างปิด สมมุติว่าเราไม่ได้เก็บสาย นี่ค่ะประมาณนี้เนาะน่ารักดี โอเค อันนี้ก็ให้เป็นกล่องสุ่ม EP 1เดี๋ยว EP 2จะมาเจออันนี้นะคะ นี่อ่ะลาไปด้วย Kelly to go Rock <laughs> เกือบลืม โอเค บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ